สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ก่อนอื่นมันขอดูเป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนนะคะ วันนี้มันจะใช้เป็นสำหรับตัว Cat Meme Tarot อันนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยพลังงานของชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ มาดูซิว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ชาวธาตุดินพลังงานคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มีไพ่เดทขึ้นมานะคะ The Strength ค่ะ The Emperor นี่ The Devil นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้ของชาวธาตุดินนะคะแอบรู้สึกว่า น่าจะมีอะไรที่มันเป็นสถานการณ์ของแรงดึงดูดอะไรบางอย่างด้วย The Devil มาพร้อมกับไพ่เดทนะคะ บางคนมีหรือเจอเจอกับสถานการณ์ที่มันจบลงไป เจอกับสถานการณ์ที่มัน ending ไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นทิศทางเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีการจบลงนะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกในการอยากที่จบกับบางปัญหาบางสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้ อยากที่จะให้มัน ending ไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ หรือว่าเป็นไปในสเต็ปแบบนั้นเนาะ มีเรื่องของแรงดึงดูดทิศทางพลังงาน The Devil เป็นแรงดึงดูดของเอ่อใน way step ที่เป็นอาจจะได้ดึงดูดใครบางคนเข้ามาในชีวิตด้วย หรือมันรู้สึกว่าชาวธาตุดินเองอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่ายังตัดไม่ขาดยังเป็นสถานการณ์เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันยังต้องการการฟื้นฟูบางอย่าง หรือเป็นอะไรที่มันมีสิ่งเร้าจากภายนอกเข้ามารบกวนกระบวนการคิดหรือความรู้สึกภายในของเราด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะ ทีนี้มีไพ่ขึ้น The Emperor นะคะ ว่าเวลาที่คุณมองใน เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะเหมือนว่าคุณมองต่อยอดไปใน step ที่มั่นคงมั่นใจ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ให้อะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นเหตุเป็นผลเข้าใจได้ เข้าใจกับสถานการณ์แนวโน้มในเวสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ เอ่อเป็นอะไรที่คุณให้ step ของ The Strength ความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่น หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มันรู้สึกว่าเหมือนกับคุณเองนะ ชาวธาตุดินคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะทำสิ่งต่างๆ พลังงาน The Strength ขึ้นมานะ มีศักยภาพในการที่จะ รับรู้เรื่องราวทิศทางพลังงานในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ manage ได้ หรือน่าจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ยัง manage มันไปต่อได้จัดการได้ เหมือนเวลาขึ้นไพ่ The Strength มันรู้สึกว่าคุณน่าจะมีอะไรที่ต้องทำเยอะ มีอะไรที่ต้อง บริหารจัดการเยอะ แต่ว่าค่อนข้างจะดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ใน step ตรงเนี้ยค่อนข้างดี แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมีแนวทางการ ไปต่อได้ นะคะ เหมือนกับคุณดึงศักยภาพศักยภาพตัวเองออกมาใช้ในการ manage เรื่องราวต่างๆที่คุณพบเจอเจอในชีวิตเนาะ แล้วทำให้มันเดินหน้าไปได้ในทุกๆเรื่องนะคะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมาของชาวธาตุดินนะ ที่เราไปดูกันว่าพลังงานของใครที่เขากำลัง ให้ความสนใจกับชาวธาตุดินอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ไปดูกันเลย King of Pentacles ค่ะ ราชาถือเหรียญนะคะ ขึ้นมา Temperance ค่ะ ไพ่พูดถึงการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ หกดาบ The Chariot ห้าเหรียญ โอเค พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นไปในประเด็นของการที่มีความมั่นคงมั่นใจกับสิ่งต่างๆ มากยิ่งขึ้น ให้ในเรื่องของความจริงใจ พลังงานในแง่มุมของทักษะ แนวทางอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่ามันจะมีการแสดงออกในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์ ความรู้สึก เอ่อ พูดถึงการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น เหมือนว่าคนคนนี้เขามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดี เขาเองอาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าย้ายแผนก คือมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามในชีวิตแล้วเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาให้มันอัพขึ้นดีขึ้นเนาะ อ๋อพูดถึงการปรับตัวก็ได้นะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาให้ความสนใจในตัวของชาวธาตุดินเองมันว่ามันจะมีการปรับตัวปรับใจกันเกิดขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางในเวที่ดีขึ้น เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มันว่ามาด้วยความจริงใจมาแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆมา ไม่ได้แบบ อยู่ในสภาวะของความแบบรีบร้อนรีบเร่งในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ พลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมามีพลังงานห้าเหรียญมันรู้สึกเหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะรู้สึกว่าชีวิตเขามันยังไม่ได้เติมไม่ได้เต็มขนาดนั้น การที่มีคุณหรือคุณเข้าไปในชีวิตของเขามันก็น่าจะช่วยเติมเต็มพลังงานบางอย่าง ได้ดียิ่งขึ้นเนาะรวมถึงการวางแผนวางแผนชีวิตนะคะ เอ่อเป็น step ที่มนคิดว่าเขาเป็นคนดูมีความมุ่งมั่น ดูเป็นคนที่มีความตั้งใจในการที่จะทำสิ่งต่างๆ มีการวางแผน วางแผนชีวิตค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เป็นแนวทางที่แบบ จะต่อยอดไปในทิศทางไหน จะมีพลังงานอย่างไรนะมนว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่น คือต่อให้ทางเดินไปข้างหน้าที่เขาจะเดินไป มันมีปัญหา มีอุปสรรคเยอะก็ตามแต่มนว่าเขาก็จะ planning แล้วก็ค่อยๆเดินไปตาม step ที่เขาวาดหวังเอาไว้นะคะ คือมุ่งมั่นตั้งใจแอบมีความแบบมุทะลุด้วยสำหรับบางคน เอาว่าเหมือนคนคนนี้อยาก move on จากอะไรบางอย่างหรือเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะหกดาบขึ้นมาก็ คือว่า step เขาคือการเดินไปข้างหน้าไม่ได้เป็นการเดินถอยหลังนะจ๊ะ โอเค เราไปดูคำแนะนำจากไพ่แล้วก็แนวโน้มในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะจะเป็นในทิศทางไหนเนาะ มาดูซิพลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้า เก้าถ้วยค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะขึ้นมาเนาะ มันว่ามาพร้อมกับ passion แนวโน้มมันมีโอกาสได้ไปต่อด้วย passion ความรู้สึกของคุณและเขา ทีเนี้ยมันต้องพึ่งพาพึ่งพิงพลังงานความสุขที่แบบเป็นพลังงาน happiness ในแบบที่เป็นตัวตนของคุณเองนะคะ น่าจะมีการเปิดใจเปิดโอกาสหรือแบบให้ opportunity ให้โอกาสอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้น ก็มองว่าแนวโน้มนะคะ ตัวชาวธาตุดินเองก็น่าจะได้เปิดใจให้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ รวมถึงการเริ่มต้นพลังงานบางอย่าง ซึ่งเป็นโอกาสที่หยิบยื่นให้แก่กันและกันจริงๆนะคะ ประมาณนี้เลย ขอดูในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีหน่อยว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีชาวราศีตุลนะคะ นี่ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ โอเค ประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ